so pretty guys come on come on no she peeling <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะไปอ่า uh, state fair right mm hmm. yeah i our state fair กันนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปที่แฟร์กันเราจะไปรับรูปกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่างาน ที่นี่เขาจะเป็นยังไงบ้างเป็นงานที่แบบใหญ่มาก Is this the second อ่ uh, like the second biggest second largest uh, second Sorry, right under <second S 1> Texas อ่าโอเคก็คือ number one ก็จะเป็นที่ Texas นะคะแล้วก็ส่วนที่นี่เนี่ย Iowa State Fair เนี่ยก็คือที่เมืองดีมอยของเราจะเป็นอันดับสองนั่นเองเขาจัดยาวถึงแบบประมาณแบบ10วันเลยนะทุกคนคือเดี๋ยวให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างติดตามชมกันได้จ้า ดูดิโอ้ยความกระจุกไม่ใสนะคะขอใครด้วยดูบรรยากาศนี่นะคะงานก็คือจะใหญ่มากแต่ว่าเราอะไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเพราะว่าเราจะไปจอดที่บ้านคุณย่าของคุณนวดกันนะคะพ่อกับแม่นางก็มาเก็บค่าที่จอดรถนะคะคือแบบมันดีมากเราตื่นเต้นมากเลยมันมีเครื่องเล่นมีอะไรด้วยอะข้างในอะ ก็คือเป็นเมนเกตนะคะคุณหน่วยเขาบอกมาเป็นประตูหลักที่เราจะเข้าไปเมื่อ,อกี้นี่ก็คือแบบขับรถแล้วก็รถก็ติดใช่ปะก็กว้างมากไม่ไม่สามารถที่จะเดินได้แบบว่าวันเดียวหมดแน่ๆ I think we need to go back we need to come back again we cannot finish it r i k e i t h i n one day สิ yeah. วันนะคะก็ งานแฟร์ที่นี่เขาจะแบบให้มีาบติเก็ตเนาะแล้วกเออ็เราจะไปก็คือติเก็ตหนึ่งก็คือจะใช้ได้แค่วันหนึ่งเท่านั้นนะคะนั่นเขาจะมีเป็นบัสจอดอยู่ด้วยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะ Oh, there is a bus as well that's kind of convenient yeah so like you can park um, like over by mom and dad's house there's a high school uh huh. that that I went to I went to high school there uh huh. they they'll they'll let you park there for free and oh. they'll bust you down oh really wow that's nice yep. <laughs> there is a camper parking as well right i saw that over there that there's one way top. down here too. yeah on the way to your parents house right yeah oh yeah <laughs> <tall. laughs> Oh, cow! Oh, cows, yeah. yeah, cows! How many acres do you think? How many uh, it's a lot. Oh, I thank told you, you it's the second biggest one. <laughs> I, don't know, I don't know how many exactly, but it's a uh, lot. Oh, they're gonna have a, the shaking spot over there, right? Yeah, right here. Oh, these cheese skirts. You want to get some? Yeah, we need to get some for mom and. No, school. do you want some? Oh yeah. We'll get some for Dora when we get ready. Oh, milk cake, oh, there is a red velvet one as well. Mm -hmm. Wow, fancy, fancy. It's called she's curd, right? She's curd, Yay! <laughs> what is it called again? Philly steak fry? <coughs> no. Oh, she can order steak, right? go see the butter cow. Butter cow? It's a cow made entirely of butter. Really? Yeah. And yeah. Yeah, here's the all the stuff I was talking about. Oh that's the there that is a the contest of. Yeah. Like all the beans. Wow. The oh yeah. The fruit and the beef <laughs> <stuff. Maybe all laughs> uh, huh? Yeah look at this. Wow look at this. Oh, oh yeah. yeah. โอ้ o หมา i อ้โหแม่เจ้าออกลูกดกมาก Vietnamese peppers Oh my god Mountain color นี่นะคะ Vietnamese m o u t a i n color นะคะ Oh my god จะปาตา แล <Whoa. S 2> ้วเขาจมีโปรดักต์ขายที่ให้ลองชิมดวยวก็เราจะองชิมมีน เดคเลอร์สอรี่เขาปิดแล้วนะคะเขาปิดตองทุ่มแล้วเราก็เลยได้อันนี้มาด้วยโอ์มุมพึ่งเะอุมผึ้ทำมาจากน้องึ่งแล้วก็เลมันเนีให้นะคะ๊เเราอยากนั่งอัน้นมากแล้วก็ เราจะไปตามล่าหาไอติมพาีนัปิกลกันนะคะ new building. Yeah, they,

เข้าคิวนะคะทุกอย่างที่เป็นแอปเปิลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ <Thank you. S 1> นะคะ <Okay. S 1> คอนดอรของเรา บ้านนะคะนีอ๋อต้องระวังเท้ามากๆเลยนะคะเพราะว่าอู้น้องฉี่จอน้องนอนน้องฉี่นะจ๊ะระวังอึกน้องๆน,นะคะน้อง <laughs> น้องๆลูกอ๋อ so c u t คิโอ้ยคุณสวยมากเลยค่ะดูน้องๆสินี่โอ้ยเขาปัม๊มนมนม้อง น้องไปด้วยนะคะแล้วก็ปั๊มนมไปด้วยโอ้ oh my god น้องตัวโตวมากลูกโอ้ยดูน้องนี่นี่นะคะเขาจะมีชื่อมีอะไรเจ้าของแล้วก็น้ำหนักอยู่ตรงนั้นนะคะโอ้โหพันกว่าพาวทุกคนดูน้องนีน้องตัวใหญ่มากนี่นะคะน้ำหนักน้องสามพันกว่าพาวทุกคน โอ้ my god วตัวตัวมากคือฉันสูงประมาณนี้นะคะบิ่มสูงประมาณนี้ทุกคนคือแบบเอ้ยไม่ใช่เออประมาณนี้แล้วกันตัวสูงประมาณนี้แล้วคือน้องคือแบบโตเกือบจะแบบว่าสูงกว่าไอเหล็กนี่อีกนะโอ้ my god แล้วดูดิแต่น้องสวยมากนะคะ beautiful yes b oh my god look at all of them <big> horses. May you? ไปชิปบานกันต่อไปไปเดี bye ๋ยวไปดูข้างในกันนะะคคโอเนะคะ เขากำลังเอาขนน้องออกอนะทุกคนเฮ้ิ่ง she e a t ฮะอันนี้ก็คือจะเป็นที่ที่แบบว่าเขามีเด็กแบบมาแสดงผลงาน <ing for> <noise> แล้วก็มีการประกวดนะคะนี่ก็คือจะเป็นพวกโอทรากเกอร์หมดเลยนะคะเป็นเครื่องแบบเป็นรถที่แบบว่าเขาไว้ตัก ทำฟาร์มนะคะนีะ่ด,ดูดิเยอะมากเลยอันนี้คือเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะแต่ว่าเขา,าอเอามาเขาเอามาอินโนเวทใหม่นะนี่นะคะมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยเหมือนที่เราเห็นมันก่อนนะเนี่ย นี่นะคะเราจะต่อแถวไปเล่นนันทนาการนี่นะคะเราก็จะเก็บเก็บได้แบบว่าเป็นเสือแบบนี้แล้วเราก็จะเดินต่อคิวขึ้นไปนะทุกคนเดินขั้นไปข้างบนหนึ่งนั้น <c oughs> แล้วก็จะสไลด์ลงมาแบบที่เขาสไลด์กันนะคะไปดูการไม่รู้ว่าจะถ่ายวิดีโอได้ป่าเราจะให้คนหวัดเป็นคนถ่ายนะคะ <c oughs> พ่อเป็นเ,เล่นกับเราด้วย <c oughs> ทา่ Are you excited I don't know about that How about you Dad <c oughs> ใกล้แล้วทุกคนีกล้ถึงแล้วนี่เราจะกินทีแล้วดูดิเชิดระเห็นวิวไหมคะเห็นวิวข้างล่างไหมมันดีมากเลยทุกคนดูดิ ปีก็คือจะแตกต่างกันออกไปที่พ่อบอกเนาะเออเราก็ตามนั้นดูใหญ่มากเลยนาลา่ารักไอว่าสเตจแฟร์นะคะบรรยากาศดีมากทุกคนชีไก่งู แล้วจ้าข้างหน้านะจ๊ะน้ำมึนสิ่งนี้กันเลยไปจ้าจ้าไปฝั่งของฉันเป็นจริงแล้วเราจะไปถึง up to the hill นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับลงมาทุกคนมันดีมาก Is it good How you feel I t like t h h e e i g h t s <laughs> ที่ที่แล้วตอนมาพ่อนางชวนให้เล่นสไลเดอร์ใช่ปะ่ะแล้วนางก็แบบไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นพ่อมนถ่ถายวิดีโอทำไมล่ะแล้วก็คราวนี้ก็แบบไม่เล่นแล้วรอบนี้ก็คือสัญญากับพ่อไว้แล้วก็เลยต้องเล่นนะคะไอ้บิ๊กสไลเดอร์นั่นอะแล้วก็วันนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอยาก what พอร์คชอปช็อตโอ้พอร์คชอปนั่นที่มันเป็นกริวตรงนั้นนะคะก็คือมีพอร์ชอปบนแมกไม้นะคะทุกคนแมกไม้ตีนยาวก็จ hmm. ะแบบว่าจะแตะตรงนั้นได้ไม่หลอกไม่ถึงเราโอเวอร์ so pretty guys it's really really pretty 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 it's worth it right mm hmm. I love <Yeah. S 1> it y e เ h c เย e b r a อแฮปปี้มากเลยจ้าโนติโกโ No j a า k a จิโน o ิ i k k o แต่ว่ามันก็ค่อยเนิบๆไปนะคะอู้วินดีวินดีถึงแล้วเรากำลังจะถึงที่หมายแล้วนะคะแล้วเ,เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปหา อ๋อเราจะเข้าไปในนั้นด้วยนะคะไปจ้าไปก้าไปกั พื First shirt, uh ้น huh. ผ mm ้าชนะคะเขาย้ายมาคล้วงดเลยมาอยู่ที่เหมือนแบบแนวแบบ country country life เนาะเข้ามาดู hmm. ้ดีกัน นั่นนะคะอะไรนะซาซาเรซาสปอริลาซาสปริลาสริลาโอเดนะคะมันเหมือนกับคล้ายๆกับ่อรูทเบียใช่ไหมส์ไลค์ e ูทเบียร s h Wow. อ่อยมากคือมันแบบใครชอบแบบว่าไอเนี่ยใครชอบรูทเบียร์คือแบบว่าอันนี้คือแบบเลิศมากสำหรับวันนี้จะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศในงานไอว่าสเตทแฟร์เนาะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามาติดตามช่องบิ่มเคนบายสพายไกลบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์ก็ให้ช่องบิ่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะ